ครัวคือเก่าแล้วจ้า ให้กับข้าวกับน้ำจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้คั่วหมูด้วยพี่น้อง <coughs> อาหารเช้าของเรานะจ้า คั่วหมูใส่ต้นหอม คั่วบ้านๆ แบบบ้านเฮาค่ะ บ้านนอกบ้านนาเฮานี่นะ คั่วบ่ได้ใส่น้ำมันดอกจ้ะ คั่วหมูแล้วก็เฮาก็สิใส่อันนี้ลงไปจ้า เดี๋ยวซิมก่อน ที่เผ็ด เอาหัวหอมไปคั่วกับหมูก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันสุกยากเนาะจ้ะ แต่ใบมันใส่ทีหลัง ก็มีกระเทียม มีพริกขี้หนูสดเนาะค่ะ ที่เราใส่ลงไปเนาะ เครื่องเฮ็ดของเขา เครื่องปรุงของเขานะจ๊ะ ใส่เกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึง อย่างละนิดค่ะ <laughs> รสชาติตามใจเนาะค่ะนะ แล้วก็เพราะว่ามันสุกยากเนาะ หัวหอมอะพี่น้อง นี่ ตัดจักหน่อยนึง เราก็สิใส่ต้นหอมลงไป มักกินแบบนี้พี่น้อง เกลือใส่ไปแล้วค่ะ หมูก็จะสุกแล้วแหละ รสชาติก็โอเคแล้ว ก็สิใส่ต้นหอมลงไป มันมีผักชีอยู่หน่อยนึงพี่น้อง ใส่ใบหอมเนี่ยค่ะเนี่ย มันมีผักชีอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวก็ใส่ไปนำกันเลย หอม หอมดีคือกันละ เฮาบ่ได้ใส่อันน้ำมันเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำมัน เพราะว่าหมูมันก็มีมันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็คั่วบ้านๆ เฮ็ดเป็นบ้านๆ แห้งไปหน่อย นี่ก็โอเคแล้วจ้า นี่ทำให้ผักมันสุกไวแล้วพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกับข้าวของเรา คั่วหมู สับใส่ต้นหอมนะคะ หัวหอมด้วย ต้นหอมด้วย แล้วก็ผักชีด้วยค่ะ ใกล้ๆ กัน นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักข้าวร้อนๆ เสิร์ฟเลยจ้า อาหารก็บ่มีหยังมากมายดอกจ้ะ มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไป คั่วหมูใส่ต้นหอม บ่ได้ใส่กะเพราเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่ต้นหอม บ่ได้ใส่กะเพรา ใส่ต้นหอมอย่างเดียว กับหัวหอมแค่นั้นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ